สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คน อยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง กับบรรยากาศนาข้าว คุณค่ะพี่น้อง นาข้าว มื้อนี้แม่นางตองอูกะสิมาเกี่ยหัวอาหารกบจ้า ยามแลงพุ้นน่ะ นั่งถ่ากันให้สูบรูปอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้นจ้า หว่านหัวอาหารไปก่อน อ้าว ป้าน พัว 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 มาลูกมา มา พัว จ้า มาลูกมา มา เด้มา เดินมา พัว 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 พุ้นใกล้ๆ นำ จ้า อ่ะ กินให้อิ่มลูก กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม อ่ะ โดดมา โดดมา พิ้ว โดดมา โดดมา พิ้ว ไปอีกบ่อหนึ่งค่ะพี่น้อง พุ้น ไปบ่อพุ้นบัดนี้ มาบ่อนี้จ้าบัดนี้ มาลูกมา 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 มา มา มาแล้ว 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 มา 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 ลูกมา มา มาลูกมา มา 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 พี่น้องพวก วู้ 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 อ่ะ โดดขึ้นมากินลูก โดดขึ้นมากิน โดดขึ้นมากิน เออ มาลูก มา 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 อันนั้น อันนี้เอาหัวอาหารให้กินบ่นี่ บักหอย <laughs> โอ้ <laughs> ขี่อยู่เทิงโฟมแหมเบิ่ง งอยอยู่เทิงโฟมแหม อ่ะ กินลูกกิน กินลูกกิน อ่ะ กิน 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 ฮะ กินลูกกิน กิน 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 ชวก กินจะได้ตัวใหญ่ๆ กิน กินลูกกิน ห้องต้นนั่น นั่นงอยอยู่พุ้น โอ้ย บีม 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 เอาแนวมาทาวอันนี้แน่นี่ ตัวนี้ตายนี่ อบ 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 ตัวใหญ่อยู่ อบ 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 แนวอันนั้นตักอยู่ไส เอาแนวตักมา อบ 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 ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง แนวตักอยู่ไส นี่ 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 เนี่ย อบ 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 อบ
ลงไป ลงไป
อบ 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 อบ
ลงไปแม่
ไปเอาไปอันนี้
กินอิ่มเลยตัวนี้ ถามยายกินได้บ่
เป็นหยัง
ไปทิ่ม
อบ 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 เอิ้นกบมากินเหยื่อพี่น้อง อบ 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 อบ
น้ำอยู่สระ
ฮะ อบ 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 อบ
เบิ่งเอาอันนี้วัดเป็นจันทร์เนาะ น้ำอยู่สระ
เอานี่ไปไว้นำ จอย เอานี่ไปไว้นำนี่ อบ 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 บาดเบิ่งอันจุนะ อ่ะ กินลูกกิน กินลูกกิน กินอิ่มๆ สิได้ตัวใหญ่ๆ อบ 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 มากินหญ้าลูก มากินหญ้า อบ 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 บาดอันนั้นนี่บีม ฉันว่าลงตั้งหลายกินเบิดแล้วแม่นปะ อบ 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 ให้อาหารกบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องป้องปาย สุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคน กับบรรยากาศกลางทุ่ง บรรยากาศกลางนา บ่อกบของน้องบีม นาข้าวของน้องบีม พุ้น พี่น้อง บรรยากาศยามแลง ให้อาหารกบเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งมากกระลงให้แม่นางตองอูนำเด้อจ้า กดติดตามด้วยจ้า นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้แก้วมณีโชติ เป็นมหาเศรษฐีร่ำๆ รวยๆ แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่จ้า